ม่วนม่วนพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำสุขุสุขคนครับ พบพอกับผมฮอดดี้ทั้งช่องฮอดดี้ลำเพลิน Official อีกแล้วนะครับผมอาทุ ทางเพจ Facebook พร้อมพี่น้องครับ ทวีศักดิ์ฮอดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจด้วยครับ โอ้ มาเข้ามาเมืองสถานการณ์ณตอนนี้นะครับผม หกโมงแรงครับพี่น้อง โอ้ พอหันนี่เพิ่นว่าอัน ดินมันนั่นไงโพดพะนะว่า ก็เลยมาหดน้ำให้นะครับโอ้ ซุ่มแล้วบัดนี้พี่น้องครับซุ่มเย็นแล้วเนี่ย บ่ไงล่ะครับบัดนี้ สถานการณ์ตอนนี้นะครับผม ใกล้สิเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ โอ้นนะ เหลือระบบไฟอีกนิดนึงนะครับนิดหน่อย นี่ ทางกล่องทางไลฟ์สด เรียบร้อยนะครับเตรียมพร้อมแล้วครับ อุปกรณ์เครื่องดื่ม สองฝั่งทางกะเตรียมพร้อมแล้วครับพี่น้องครับ อีกบ่ดนนะครับอีกบ่ดน เป็นสิได้เปิดทำการแสดงเปิดม่านทำการแสดง ต้อนรับแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำที่สิมาม่วนมาซื่นนำกัน แรงนะครับผม นี่ คุณอาจารย์มอดเรามาตรวจงานแล้วครับ ที่อาจารย์ดนตรีขึ้นโฮมแล้วเรียบร้อยนะครับผมเพื่อป้องกันไว้นะครับพี่น้องครับ ถ้าเทื่อมันมา แต่ผมว่าเบิ่งแล้วนะครับ ใสออกแล้วครับขี้ฟ้าก็ใสออกแล้วหลายเติบแล้วนะครับผม ใสออกแล้ว <coughs> มื้อแลงนะครับพิกัดทำการแสดงอยู่ที่ ปลวกแดงระยองนะครับข้างสนามข้างป่ายางหมองเก้านั่นแหละครับพี่น้องครับ ข้างป่ายางหมองเก้านั่นละ นี่ พื้นที่ทางจอดรถทางเข้างานกะสะดวกสบายกว้างขวางดีคือเก่านะครับผม โอ้ นี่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 นำเสนอเลยครับ ตู้ลำโพง เฮ็ดให้เสียงแบบ ชัดเจนขึ้นนะครับตู้ลำโพงหน้าเวทีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฟังอยู่หน้าเวทีสิได้ยินเสียงชัดเจนขึ้นนะครับผม แหมมาแล้วมาแล้ว หมุนแผงโทรทัศน์แล้วพี่น้องครับ พอดีว่าเพิ่นจูนระบบเสียงนะครับผม โอ้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องจากที่มองด้วยตาเปล่านะครับสำหรับเครื่องดนตรีเฮาก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว ยังไปเบิ่งข้างล่างจักหน่อยหนึงนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ พุ่นน่ะให้การใช้เราไลฟ์สดทวนๆอยู่พุ่นพี่น้อง แสดงว่า สถานการณ์ดีขึ้นหลายเติบแล้วนะครับ เดี๋ยวฮอดดี้หาหม้องนั่งเจ้าของก่อนนะครับ ว่าอยู่หม้องใดครับพี่น้องครับ หาหม้องนั่งบ่พ้อครับ โอ้อยู่ไสน้อบัดนี้ โอ้ อี โอ้พี่เด้ครับพี่เด้พี่เด้พ้อแล้ว เจอแล้วนะครับ สวัสดีครับ <laughs> นี่เด้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย หม้องนั่งเราเป็นจั่งใดปลอดภัยบ่ โอ้แจ๋วครับพี่น้องครับ ปลอดภัยดีปลอดภัยดีครับ อุ้ยพี่นะ <coughs> จักว่าเรือนผู้ใดต่อเรือนผู้ใดนะพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย โอ้เรือนผู้ใดคือกว้างขวางดีแท้พี่น้องพู้นน่ะ พู้นน่ะครับ นี่ บรรยากาศด้านหลังเวทีเด้อครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มาชม <coughs> เฮ้ยบอสมาฮอดแล้วนะครับ สมพอแม่นรถ สวัสดีครับ อา มาครบกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งฝั่งทางพี้นะครับ โอ้ ทางพี้สิเป็นครัวนะครับ เป็นครัวเรา อืม ปึ๊บ <coughs> เบิ่งมุม มุมกว้างจักหน่อยเด้อครับ สถานการณ์ ณ ตอนนี้ นี่ ท้องฟ้าไหม้ออกหลายเติบแล้วครับพี่น้องครับบ่เป็นตาย้านแล้ว แต่ว่าหัวค่ำหว่าง โอ้ หว่าง อั่น หว่างวันนั่นครับ มันรินมาอยู่ครับ รินมาอยู่ แต่ก็บ่มีปัญหาดอกครับพี่น้องครับ กางร่มเล่นก็เล่นมาแล้วนะครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นบ่มีปัญหาแน่นอนนะครับผม นี่ ปึ๊บ โอเค เรา มา เราไปทางพี้ครับพี่น้อง ติดถนนใหญ่นะครับ เลี้ยวเข้ามาก็เห็นเลยนะครับ เส้น โรงงาน แอล จี นะครับพี่น้อง เส้นโรงงาน แอล จี ปกติ หมอลำหลายหลายคณะก็มาลงสถานที่หม้องนี้ล่ะครับ บ่แม่นมีตั้งแต่สาวน้อยดอกครับพี่น้องครับ มีหลายหลายคณะที่เพิ่น เพิ่นมาลง ช่วงหนึ่งที่มาเป็น ที่มา on tour กับเสียงอีสานมากับ on tour กับ อ่า ประถมนะครับ ระเบียบ ก็เป็นสถานที่ตรงนี้นะครับพี่น้อง ซึ่งเป็นหม้องที่พวกเราเคยมาดูแล้วนะครับ นี่ไอ้ต้นก็มาฮอดแล้วนะน้องนำโชคก็มาฮอดแล้ว
ไปจอยไฟไปเจ้าพ่อเตีย
นี่รถฮอตจอดอยู่นี่ศิลปินจอดอยู่ข้างหน้าก็มีนะครับผม หลังจากเสร็จจากนี้แล้วก็สิเดินทางกลับบ้านเด้อครับพี่น้องครับ เดินทางกลับบ้าน เมื่ออีสานบ้านเฮานะครับ หลังจากที่เฮามาทัวร์กันหลายมื้อแล้วนะครับ ผมก็สิเดินทางกลับนะครับ นี่พื้นที่จอดรถเด้อพี่น้องครับ พื้นที่จอดรถกว้างขวางนะครับ บรรจุรถได้หลายบ่ต้องเป็นห่วงนะครับ แต่ว่าก็บ่พอดอกครับก็สิล้นคือเก่านั่นล่ะ เอ้ารถน้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วพี่น้องครับอุ๋งอิ๋งมาแล้วคุณน่ะเห็นแต่รถตู้เลี้ยวเข้ามานะครับคาดว่าน่าสิแม่นเสี่ยนนท์ตามกันมานะครับ คิดว่าน้องละน้อย ผมมองด้วยตาเปล่าเด้อครับ เดาๆเห็นดูเหรอจนจนชินแล้ว นี่มาแล้วมาแล้วแม่นอีหลีครับแม่นอีหลีนี่น้องละน้อยครับ ละน้อยกาฬสินธุ์อันนี้เสี่ยนนท์ครับ โอ้สุดยอดสุดยอด <laughs> พี่น้องเอ้ยมาจนว่าชินแล้วครับ จนว่าลึงแล้วเลี้ยวเห็นรถผู้ใดก็ฮู้จักเบิดแล้วนะครับศิลปิน นี่เป็นภาพมุมระยะไกลเด้อพี่น้องครับ ระยะไกล นี่เพิ่นๆน้องๆปลาลูกคอก พากันไปไสน้อนี่เนาะถือถือกล้องนำก้นกันยาวๆเอ้อสิพากันไปไสนี่ แหมบัดนี้สิพากันไปไสน้อนี่เนาะโอ้ไหมาแต่ไกลแท้ฮอตซูมเด้อพี่น้องครับพู้นน่ะสิไปไสกันน่ะ ไปกินข้าวโอ้ไปกินข้าวฝนตกห่ำเป็นจั่งใดฝนตกห่ำ
โอ้ยพวกข่อยนอนอยู่ในรีสอร์ทตัว
อ๋อในบ่ข้างหลังนี่บ่
รีสอร์ทแบบห้องเช่าอัดกันอยู่ประมาณสิบ
ข้างหลังน่ะบ่คือ
แมน
คือว่ารีสอร์ทกางเต็นท์เอา
ยังก่อน
เปียกบ่บ่เปียกกันบ่
บ่เปียกบ่ข่อยอยู่
อยู่เป็นห้องแหมเป็น
โอ
ในห้องเช่า
ห้องเช่า
้
ไป
เป็นห้องเช่า
โอ้
ขอเพิ่นอยู่บ่แม่นว่าเป็นรีสอร์ทเด้
อ๋อ อ๋อคือดีแท้
ห้องแอร์
ฮัลโหลอาม
สิพากันไปกินข้าวบ่
แม่นครับไปหาซื้อ
อ้ายบ่ทันได้ไปเลาะอยู่ว่าสิย่างไปเลาะ
ไปเดี๋ยวไปนำกันทีละห้องบักฟิล์ม
บ่ไปก่อนบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งสิขอขนของขนหยังไปไว้ก่อน
ลืมอิหยังไว้ ถุงเงิน
เดี๋ยวค่อยสิตามออกไป ไป
แล้ว
บ๊ายบายทุกคน กินเพื่อนี่เด้ออาจารย์ไอ้อ้วนไหมให้น้องน้องๆพากันอ้วนซะ <laughs> อ้าย อ้ายบ่ได้กินข้าวดอกครับ ดึกๆพู้นล่ะ ไปแล้ว น้องๆชิมปลาลูกคอกพี่น้องเอ้ย แล้วพากันไปย่างเล่นนะครับไปหากินข้าวกินน้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยวิถีศิลปินนะครับ วิถีหมอลำสิจั่งซี้ล่ะครับก็มีพี่อั่งเปาดูแลนะครับ ดีอยู่ดอก ถ้าสมัยฮอดเป็นหมอลำใหม่ๆบ่มีดอกครับจั่งซี้ผู้ใช้ผู้ใดสิมาจั่งซี้เราต้องเรียนรู้เอาเองทั้งเบิดนะครับผม คือว่าน้องๆที่เขามาเป็นศิลปินยุคใหม่ๆเรานี่ การเชียร์ก็ก็ง่ายนะครับ เพราะว่ามีโลกออนไลน์มี YouTube นี่ล่ะครับ มี Facebook เชียร์ทางโซเชียลนะครับผมก็มีชื่อเสียงได้ง่ายนะครับเฮ็ดบางเทื่อก็เฮ็ดให้เด็กน้อยบ่ดังแบบบ่รู้ตัวจั่งซี้นะครับ พี่น้องครับก็เฮ็ดให้ขาดสติยับยั้งชั่งใจด้วยความที่ว่าบ่ทันได้มีประสบการณ์นะครับบ่ทันได้เมื่อยน่ะเว้าง่ายๆซะไปบ่ทันได้รู้จักอิหยังก็ดังแล้วจั่งซี้นะครับ <coughs> บางคนก็หลงระเริงก็มีนะครับ หลงระเริงในชื่อเสียงเงินทองนะครับ เพราะว่ามีชื่อเสียงเงินทองมันก็เข้ามาเป็นเรื่องปกตินะครับผม ควบคุมเจ้าของบ่ได้ก็เขาเอิ้นว่าจั่งใดบางคนก็โอ่งก็ว่าตัวเจ้าของไปเลยก็มีจั่งซี้นะครับผมบ่บ่รู้สติเจ้าของ อันนี้ก็พยายามที่จะ <coughs> อันนี้เรานำมาเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะเพราะมันสามารถเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าผู้เพิ่นรู้จักความก็บ่เป็นหยังครับก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าก็ถูกสอนถูกหยังมาจากครอบครัวพื้นฐานครอบครัวก็ดีอยู่แล้วจั่งซี้นะครับ แต่ว่าบางคนก็สิมี มีนะครับผมมันมีเดะครับบ่แม่นว่าผมสิเว้าไปลอยๆนะครับ บางคนบ่ได้เด่นบ่ได้ดังแค่มีแฟนคลับเป็นกลุ่มเล็กๆนิดๆหน่อยๆก็ก็ว่าตัวเจ้าของแล้วจั่งซี้นะครับคักละขี้ตะแลฝีฝีเข้าขี้ตะแลแล้วจั่งซี้ก็มีนะครับผม แต่อันนี้ก็แล้วแต่เพิ่นนะครับ แล้วแต่แล้วแต่บุญแต่กรรมว่าซั่นเถาะไป เอาสำหรับคลิปนี้ฮอดก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศประมาณนี้เด้อครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้อพ้อกันคลิปหน้าครับอยู่ดีมีแรงร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ ม่วนๆพี่น้อง